ห้าประโยคใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันไม่สนไม่แคร์อะไรแบบนั้นนะแกอย่างที่ฉันพูดพูดไปนั่นแหละสงสารแกนะ หรือว่าฉันเห็นใจแกมากๆ เฮ้ยสนุกอะคำแรกนะคะ ว่าซั่นเถาะว่าซั่นเถาะนี่คืออี Something like that. Something like that มันคืออะไรแบบนั้นแหละหรือว่าอย่างนั้นนั่นแหละแกนะคะ ว่าซั่นเถาะหรือว่า something like that คำนี้ th นิดนึงนะคะ th เอาปลายลิ้นออกมานิดนึง that that something like that excuse me เทรก็ชอบเข้ามาอยู่ในกล้องด้วยเทรคะ Trey, you wanna say hi to everyone? Trey, are you, what are you eating, Trey? We have food. We have dog food. อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ ไคแน่แล้วไคแน่แล้ว You have been ill for a while and you say, I'm feeling better. I'm feeling better คือฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ฉันไคแน่แล้ว ไคแน่แล้วภาษาอีสานมันคือ I'm feeling better. I'm feeling better เฮ้ยฉันดีขึ้นแล้ว หรือว่าดีขึ้นมานิดนึง I'm feeling a little bit better. I am feeling a little bit better หรือว่าไคแน่แล้วนะจ๊ะ มันม่วนคักม่วนแน่ม่วนคักนี่ม่วนนี่คือสนุกคือมัน fun ว่าซั่นคักคักนี่เป็น adverb คักตัวนี้มันจะเหมือนคำว่ามากนะคะม่วนคักคือเฮ้ยมันสนุกมากๆ It is very fun. เฮ้ยแกมันสนุกมากๆสนุกมากๆเลยแล้วหลายคนถามว่าคริสคะทำไมบางทีหนูเห็น it is very fun แต่ sometimes หนูก็เห็นว่า it was very fun มันต่างกันยังไงคะ is กับ was คือณตอนนี้สมมติว่า Crispy เล่นกับน้องหมาอยู่อย่างนี้ก็เป็น Oh, it's very fun คือณปัจจุบันเลย it's very fun นะคะ it's very fun คือณตอนนี้ฉันสนุกมากๆแก แต่ถ้าจะบอกว่า it was very fun it was very fun คือณตอนนั้นนะแกพูดถึง yesterday or half an hour ago, an hour ago, two hours ago ก็คือ it was very fun. The trip was very fun. I'm so glad that I went. เฮ้ยแกทริปนี้มันสนุกมาก ๆ เลย ฉันดีใจมาก ๆ เลยนะที่ฉันได้ไปอะแก I'm so glad that I went. ฉันดีใจมาก ๆ เลยที่ฉันได้ไปบ่หัวซาบ่หัวซาหลาย ๆ คนก็จะเข้าใจได้ยินบ่อยอยู่เนาะบ่หัวซาหรือบ่งึดบ่หัวซาหรือบ่งึดนี่คือไม่สนไม่แคร์ I don't care. I don't care หรือถ้าแบบคุยกับเพื่อนที่สนิทสนิทหน่อย I don't give a sh- คุณแม่บ่ให้เว้าบ่เพราะเดี๋ยวเพิ่นสิด่าเอาแล้วยิ่งทำคลิปบ่ได้บ่เว้าบ่เพราะบ่ได้ I don't care ก็ได้นะคะ หรือว่า I don't care about anything ฉันไม่แคร์เรื่องอะไรเลย I don't care about anyone ฉันไม่แคร์ใครด้วย ตาลิโตน ตาลิโตนหรือตาลุตนก็ได้นี้มันคือเฮาสงสารเขาเฮาเห็นอกเห็นใจเขา You feel sorry for someone or you feel sympathy for someone ได้ทั้งสองคำเลย คือทั้งรู้สึกสงสารและรู้สึกเห็นใจนะคะ You feel sorry for someone or you feel sympathy for someone อย่างเช่น I feel sorry for you เฮ้ยแกฉันสงสารแกจังเลย I feel sorry for you. Let me know if you need my help. มีอะไรให้ฉันช่วยบอกนะ Let me know if you need my help กรณีที่แข็งแรงอย่าง Crispy Crispy เป็นคนที่แข็งแรงบึกบืนแล้วก็ดูแลตัวเองได้เราบอกเขาไปเลย Don't feel sorry for me. I am doing fine. Don't feel sorry for me. I'm doing fine. แกไม่ต้องกังวลถึงฉันเลย ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องสงสารฉันแก ฉันโอเคมาก แกดูฉันแข็งแรงขนาดนี้ใครจะกล้ามาทำอะไร หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบแชร์ให้นำด้วยจะแชร์แล้วเขาเนี่ยก็บอกนำว่ามัก Crispy แล้วแล้ว Crispy ใจดี Crispy เป็นคนที่เป๊ะปังแล้วก็ใจดีที่สุดเลยแล้วก็โสดนำอย่าลืมแชร์ให้นำด้วยจ้า See you next time. Thank you for watching. Love you. Bye.